คือแบบขายดีแบบว่า คนลุมเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ
ของพี่ก่อนใช่ไหมสามห้าสองก่อนใช่ไหมแป๊บนึงนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยำปลาดุกฟูนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดนัดหลังอำเภอนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามีร้านเด็ดมาแนะนำนะคะ เป็นร้านยำปลาดุกฟูนะจ๊ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยจ้า คือแบบขายดีแบบว่า คนลุมเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ขายดีจนต้องรอคิวนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกฟูของเราค่ะท่านผู้ชม
โอเค ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
พี่ใครมาก่อนพี่มาก่อนเนาะพี่มาก่อนเนาะพี่ชายมาก่อน สามห้านะ สามห้า
ขายดีมากอะมีราคาตั้งแต่สามสิบห้ากับห้าสิบนะคะท่านผู้ชมสองราคานะคะขายดีจริง ๆ นะคะ อันนี้มาทานประจำไหมคะ ประจำเลยนะคะ ต้อง
ตามมาตั้งแต่กกโก
โอ้ ตั้งแต่โกโกค่ะท่านผู้ชมตลาดโกโกนะคะ
จันอยู่กกกโก
จ้ะ
ทานอยู่
ที่นี่จ้ะ
พรุ่งนี้ไปกองบินสอง
กองบินสองวันพุธเนาะพี่เนาะ
ใช่พุธเสาร์
โอ้ถุงใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
สองถุง
ของพี่สองอันนี้ก่อนเนาะแป๊บนึงนะครับ
แม่ค้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะพี่
เดี๋ยวให้ยาย
พอจะหมดร้านแล้ววิ่งเลย
แม่ค้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ค่ะอุ้ยน่าทานมากค่ะท่านผู้ชม
ร้อยหนึ่งครับพี่พี่เอาสองถุงป่ะไหนสิเนี่ยลูกร้อยนะพี่
สแกนคนละครึ่งนะคะมายืนตรงนี้ดีกว่า
อ่ะไปแล้วนะคะพ่อค้า ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว ถุงห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อค้า
ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวรอบาร์โค้ดมาคนละตัวกัน
จะวิ่งขายแล้วนะพี่ <laughs> ผู้ช่วยก็ไม่มีค่ะท่านผู้ชมขายคนเดียวนะคะ
ผู้ช่วยไม่มาวันนี้
ผู้ช่วยไม่มานะคะ
ช่วยลา
ผู้ช่วยลา
ผู้ช่วยร้านขนมปังเนี่ยพี่
จ้ะ
วันนี้ไม่มีใครมาช่วยขูดมะม่วง
พิเศษหอมแดงนะคะ
พิเศษหอมแดง พี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่
เปิดร้านเหรอ ที่นี่ที่นี่ครับบ่ายสามโมง
จ้ะ จ้ะ บ่ายสามโมง
นี่ฉันฝากวางไว้ด้วยนะ
ได้ครับ โอเค
มาเอานะ
ครับผม ของแพงนะเนี่ยเดี๋ยวให้หาย
บ่ายสามโมงน่าสองทุ่มน่าจะไม่อยู่ค่ะท่านผู้ชม ดูทรงแล้วนะคะ
เป็นบางวัน
ทุ่มน่า จะสักทุ่ม
เป็นบางวัน
สักทุ่มนะคะ
ครับผม
เดียวกันนะคะกับคุณแม่นะ
ครับผม ห้าสิบสอง เดียว
โห ของหนูคิวที่เท่าไหร่ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมนะคะถ้ามาคือ
พิเศษหอมแดงนะเธอ
สั่งไว้นะคะสั่งไว้แล้วก็ไปเดินก็ได้นะคะ
ลืมจริงๆพ่อค้าน่ะ
ต้องยืนเฝ้า <laughs> ลูกค้าบอกต้องยืนเฝ้าค่ะ
ตั้งแต่ผมโดนเข็มสองเนี่ยผมขี้ลืมไปเลยแปลกมากงงมึนหมดเลย
ถ้ามีเข็มสามนี่ยังไงพี่
ท้ายเข็มสองที่ลืม
จำชื่อไม่ได้แล้ว
นี่เจอเข็มสองเข้าไปป่วยเลย
เหรอ
อืม
ครั้งแรกวันนั้นเข้าบ้านไม่ถูก
เลยไม่อยากฉีดเลยกลัวเลยตอนนี้
เข้าบ้านผิดฮะ
ฮะ
ลืมซอยเข้าบ้านอ่ะ
เราไม่ได้ลืมหรอกแต่เราไม่
จริงๆนะพี่
มันมันมัน
ขับเลยสอย
สบายเลย
มันเบลอร์ใช่ไหมพี่
เบอร์
อืม เป็นแบบ
เอ้าเลยเลยบ้านเฉยเลย
ป่วยเลยเราอะแล้วก็ไปโทษวัคซีน
หญิงว่าไงมีขนมไหม
ห้าห้าสิบนี่พิเศษเหรอคะคุณป้า
มีพิเศษกับสามสิบห้านะคะ
เอาขนมให้พี่กินบ้าง พี่เอาครับ
อ๋อ
อันนี้เราเอาห้าสิบมันได้เยอะดี
หนูหนูเอาห้าสิบค่ะห้าสิบได้เยอะดีนะคะคุณป้าบอก
ต่อไปของใครครับ
สามห้าสอง
ค่ะ
เดี๋ยวสแกนเลยนะคะ
ต่อไปต้องมีบัตรคิวแล้วนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ของพี่ก่อนใช่ไหมสามห้าสองก่อนใช่ไหม
จ้า
แป๊บนึงนะจ๊ะออกเวรยังครับ โอเคงั้นรอได้แป๊บนึง
หนูสั่งไว้ก่อนได้ไหมเอาห้าสิบสองชุดอะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวทีนี้มามาอีกเป็นร้อยหาทำให้แป๊บเดียวมาอีกเป็นร้อย
ได้ นะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ธรรมดาสามห้าพิเศษห้าสิบ
ทำทั้งวันรอผมแป๊บเดียว
ของรางวัลนะถ้ามีคนช่วยก็จะไวกว่านี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ปกติก็สองคนนะพี่
ไม่กล้าพามา
อืม ไม่กล้าพามา
เขาอายุเยอะแล้วพักผ่อน
รักเมียจริงไม่ให้เมียทำอะไรเลย
อืม ร่างกายเขาต้องพักผ่อนเลิกงานมาแล้ว อายุเยอะแล้ว เป็นช่องทำทำอะไรครับ กับข้าวเหรอหรือว่าขายตามตลาดนัด
จ้ะพี่ สตรีตฟู้ดค่ะ
อ๋อ อะไรนะ
สตรีตฟู้ดเป็นตลาดเนี่ยแหละพี่
อ๋อ โอเค
ได้แล้วนะคะ
จ้ามาแล้วจ้า พี่ปลาดุกวันละกิโล
ไปดูพี่วันวันนี้สิบวันนี้วันนี้ยี่สิบโลวันนี้
โอ้โห
วันนี้นะ
ยี่สิบโลค่ะท่านผู้ชม
ปลาไม่ค่อยดีใช่ไหม
จ้ะ
ทอดไม่ค่อยฟูเลย
จ้ะ
ช่วงนี้มันเป็นจังหวะของปลาอีบิ๊กเวียมหมดหมดพอดีใช้รัสเซีย
จ้ะ
รัสเซียไม่ค่อยดี
อ๋อ
โอ้เพิ่งเสร็จอะค่ะจะถามว่ากินข้าวอะไรไหมอยากอยากกินอะไรไหมแต่ซื้อให้แล้วแหละ
พี่สแกนยังครับ
ยังค่ะ
ตลาด
มันยูโค้ดหมดอายุไหม
อ่าโอเค
แต่ซื้อกับข้าวให้แล้วล่ะ ใช่ค่ะเอาถาม
จะเปิด
ถามพ่อจะเอาอะไรเปล่า
มะม่วงอะไรอะพี่
ยังกินเหรอ
เนี่ย แก้วขมิ้นเลยเลย
เอาเท่าไหร่ดี โอเคยี่สิบบาทเลยขอบคุณครับ มีหลายร้านอยู่นะในอำเภอเนี่ยเขาซื้อขายข้าว
สาขาเหรอพี่เหรอ
ใช่ไม่กับ
กี่สาขา
กับข้าวไม่นี่มีที่เดียว
อ๋อ ที่เดียว แล้วก็มีโกโก้อีกที่หนึ่งพี่ที่พี่ขาย
ไม่นี่
แล้วก็ที่นี่
มันมันมันจะมีน้องชายขายอีกคนอยู่ที่ตลาดสระแก้ว
จ้ะ
ตลาดสดสระแก้ว
จ้ะ
นั่นนะขายกันแค่นี้สองคน
อ๋อ โอเคค่ะ
สองเจ้า
จ้ะ
ลูกแค่นี้ก่อนนะคะ
ติดไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่
สั่งไว้แล้วก็ไปเดินตลาดก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชมถ้ามาอุดหนุนนะคะ ต่อไปหนูว่าต้องมีบัตรคิวแล้ว <laughs> ต้องมีบัตรคิวแล้วนะคะ
พี่ได้ยัง มันมันหมดอายุแล้วเดี๋ยวทำไม
มันถึงว่ามันทำไมถึงสแกนไม่ได้อะโอเคเห็นไหม
รีฮะครับ มันนานเกินไป ต่อไปของใครครับพี่ห้าสิบบาทใช่ไหม
เท่าไหร่เนี่ย มันคิดมันบอกว่าเจ็ดสิบอะ
เฮ้ย ผมไปรีผิดแล้วครับ เดี๋ยวไปนึงไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบห้าสิบ
มันสแกนไปแล้วสิ
ยังไม่ได้ยืนยันไม่เข้าไม่เป็นไรครับ ยืนกดย้อนหลังมาฮะถอยหลังออกมาสแกนใหม่
โอเคก็ยังว่าอยู่ ไวเวลาไวเนี่ยไวแฮะ
ของ
โอเคไปแล้วนะ
โอ้พี่ตายแล้ว
ไป
ครับผม
เรียบร้อย
หลงแล้วพ่อค้า
ครับพี่ครับ พ่อค้าลากยาวมาตั้งแต่บ่ายสองครึ่งแล้ว เริ่มล้าแล้ว
โอ้โฮ
ยืนนานเกินไป
ตั้งแต่บ่ายสองโมงค่ะท่านผู้ชม
โอเค ขอบคุณครับ 50 บาท 2 ชุดนะ
ค่ะ แล้วก็เอาสามห้าชุดหนึ่งด้วย
35 ชุดหนึ่งด้วย
เอาห้าสิบบาทชุด
ครับ
มาเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
ไหนสดเหรอ
YouTube ค่ะ ปลาดุกวันละ20โลท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ พี่ขายวันหนึ่งนี่กี่ชุดร้อยไหมถึงร้อยปะ
ก็ได้ประมาณตลาดนี้ได้เราร้อยกว่า
ร้อยกว่า โอ
ตลาด้นี้นะ
สุดยอด
ตลาดอื่นไม่เท่าไหร่ไปช้าไม่ทันเหนื่อย
ต้องหาผู้ช่วยแล้ว
ครับ
ต้องหาผู้ช่วย
รับสมัครอยู่นะ
สมัคร ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านอ่าปลาดุกฟูนะคะท่านผู้ชมก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดอ่าหลังอำเภอนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ เปิดร้านบ่ายสามโมง
ใช่ครับไป
ถึงสองทุ่มค่ะท่านผู้ชม ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะสองวันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อค้ามากนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ